สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม จากที่ว่าไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ที่ว่าเชฟต้นไลฟ์สดเราว่า เราบอกกับพี่น้องว่าจะพาเข้ามาเบิ่งเวลาไข่ออกจากคอกนะครับ พี่น้อง เวลาไอ้ไข่ไอ้เขาออกจากคอกออกจากกรงนะครับลำเลียงไปหาโรงแพ็คเนาะ ก็ได้บอกกับพี่น้องว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะก็โอเคครับ ก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสครับ เพราะว่าเชฟต้นเข้าคอกเนาะ เชฟต้นเขามาทำงานในคอกนะครับ พี่น้องก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ตอนเวลานี้ก็กำลังจะบ่ายสองครับก็เชฟต้นก็ภายในคอกก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปซอยเขาแพ็คไข่จักหน่อยนะครับ ก่อนจะขึ้นไปเชฟต้นก็เลยแวะเข้ามาไอ้แวะเข้ามาเบิ่งไข่เนาะแล้วก็ถือโอกาสถ่ายถ่ายคลิปไปฝากพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าเป็นแบบใดเนาะเวลาเขาลง เวลาเขาไอ้สายพานลำเลียงไข่ออกจากคอกนะครับพี่น้องโอเคครับไปเบิ่งเลยครับนี่เนาะครับพี่น้องไอ้ไข่เนาะครับ เวลาออกจากคอกเนาะครับ เวลาออกจากคอกเขาก็จะขึ้นมาน้ำนี่เนาะครับน้ำไอ้ตัวกอไข่เนาะสีเหลืองเนาะพี่น้องตัวกอไข่สีเหลืองครับ เดี๋ยว นี่ครับ เวลาเขาจะมาขึ้นตัวกอไข่เนาะสายพานก็จะจะก็จะมีสายพานอยู่อีกเส้นหนึ่งครับพี่น้อง สายพานเส้นนี้ สายพานเส้นนี้ก็จะลำเลียงไข่มาจากอยู่ในกรงนะครับ อยู่ในกรงไก่เนาะเวลาไก่มันไข่มันก็จะไหลลงมาหาสายพานครับพี่น้อง เวลาไก่ไข่เนาะจะไหลลงมาหาสายพานเนาะไข่ไข่ไก่ที่นี่ เวลาเขาจะเปิดไอ้เวลาเขาเปิดไอ้เครื่องแพ็คไข่อยู่โรงแพ็คมันก็จะหมุนนะครับ จะหมุนหมดทุกเส้นทุกทุกคอกเนาะมีมีนำกันอยู่สามคอกครับ ทุกเส้นจะหมุนหมดเบิดเลยครับ แล้วแต่ละคอกก็จะมีอยู่สิบแถวนะครับสิบแถวสิบแถวก็แถวละหกชั้นก็ทั้งหมดก็หกสิบชั้นเนาะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นหกสิบชั้นเออหกสิบชั้นครับพี่น้องทั้งหมดเนาะหกสิบชั้นก็จะมีนำกันอยู่หกชั้นครับพี่น้องนะสังเกตครับพี่น้องนับได้เลยครับว่าหกสิบเอ้ยหกชั้นเนาะพี่น้องนับได้เลยว่าหกเป็นหกชั้นครับ ครับผมนี่ เวลาเขาไข่ไอ้สายพานจะลำเลียงไข่มาเนาะพี่น้อง มาปุ๊บมาหาตรงนี้จะเป็นตะแกรงครับตะแกรงตัวนี้ แล้วก็จะ มาหาตัวกอไข่เนาะตัวนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ด้านหลังเราก็จะมาหา สายพานไข่สายพานไข่นี่เป็นสายพานเหล็กนะครับ เป็นโซ่ครับ เวลาไข่มันลงจากตัวเกาะเนาะพี่น้อง เวลาไข่ลงจากตัวเกาะ เวลาไข่เขาลงจากตัวเกาะสังเกตว่าอยู่ไอ้แถวนี้แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายเนาะพี่น้องแถวแถวที่ห้าแถวสุดท้ายเนาะจะไปรวมกับไข่อยู่ไอ้พูนอยู่แถวนานา ทั้งข้างหน้าพุ่นจะมีไข่หลายเนาะเพราะว่า แต่ละชั้นก็จะลงมาลงมาแล้วก็จะไปหลายๆอยู่ไอ้แถวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ทั้งเบิดมันมีห้าแถวมันมีห้าแถวแต่ว่ามันมีไอ้ มันเป็นแถวคู่ครับก็จะเป็นสิบแถวเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะไหลไปหมากซานเนาะ จากคอกสามไหล ไป ฮอดโรงแพ็คก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเนาะครับสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับพี่น้อง แล้วก็ เวลาไข่ เวลาไข่มาจากด้านหลังครับพี่น้องไข่มาจากด้านหลังพูนก็จะใช้เวลาประมาณไอ้ที่ว่าสายพานลำเลียงไข่ออกจากกรงเนาะพี่น้องก็จะใช้ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับพี่น้องก็ หรือว่าสองชั่วโมงครับพี่น้อง ถ้าเครื่องถ้าเครื่องบ่หยุด ถ้าเครื่องแพ็คบ่หยุดบ่มีปัญหาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ ถ้ามีเครื่องถ้า เครื่องมีปัญหาหรือว่าได้หยุด ได้หยุดสายพานเนี่ยครับได้หยุดเครื่อง ก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ครับผม เบิ่งดีดีครับพี่น้องเวลาเขาขึ้นไปอยู่ไอ้ตัวกอไข่เนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนี่จะจะขาวครับแล้วก็ ผมก็จะไปแพ็คไข่ซอยเขาเนาะจะขึ้นหมักซานครับเพราะว่า เบิ่งอยู่ในคอกเรียบร้อยแล้ว เบิ่งดีดีครับเวลาเขาไหลลงมาครับ ไหลลงแบบนี้ลัง หน่วยแตกก็หน่วยแตกก็มีเนาะพี่น้อง หน่วยแตกก็จะก็จะมีเนาะ จะมีหน่วยแตกนำเวลาเขาไหลลงแบบนี้ครับ บางครั้งถ้าตัวเกาะตัวเกาะเนี่ยครับตัวเกาะขาวๆเนี่ยถ้าซี่ใดมันหักถ้าซี่ใดมันหักแล้วเผอิญว่าไข่ไปอยู่ ไปอยู่ศพบางนั้นก็หล่นแตกคือกันครับพี่น้อง หล่นลงมาแตก นี่ครับนี่ นี่ถ้าว่าไอ้เครื่องหยุด บ่อยๆเนี่ยครับนี่คือเครื่องมันหยุดเนาะสายพานถ้าเครื่องมันหยุดสายพานก็หยุดครับ หยุดบ่อยหลายก็บ่ดีเนาะเราเก็บไข่ได้ช้านะครับ เก็บไข่หมดช้าแล้วก็ได้เลิกงานช้าเนาะพี่น้อง อืม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปเบิ่งอันต่อไปเนาะ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่สังเกตได้ว่าไข่หมดแล้วนะครับไข่บนสายพานจะหมดแล้วเนาะ ไข่อยู่ในคอก หมดแล้วนะครับจะไหลขึ้นไปหาสายพานใหญ่ สายพานลำเลียงไข่ สายพานใหญ่เนาะสายพานลำเลียงใหญ่ หมดแล้วครับหมดแล้ว ประมาณใส่จาก จะ ประมาณห้านาทีครับพี่น้องประมาณห้านาทีเนาะ ประมาณห้านาทีก็จะขึ้นแผ่นสีเหลืองหมดนะครับ ก็จะขึ้นแผ่นสีเหลืองหมดเนาะไข่สำหรับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ จะ แล้วแล้วนะครับนี่ นี่หมดหมดแล้วครับนี่นี่หมดแล้วหมดแล้วนะครับ แต่จะมีพวกที่ว่าไข่ ลุ้นหมู่ครับมีไข่ลุ้นหมู่ ก็จะแหลมมาจักหน่อยเนาะเพราะว่าไข่บ่พร้อมหมู่ก็จะมีข้างสายพานแหน่บ่หลายครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หมดแล้วครับไข่ เพราะว่า เปิดไปก็เครื่องก็บ่ได้หยุดพอปานใดนะบ่ได้หยุดโดนพอปานใดก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้หมดหมดไวอยู่เนาะ นี่ครับ จากนี้ไปจากนี้ไปก็ประมาณห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณห้านาทีก็จะขึ้นแท่นเสียงเบิดแล้ว โอเคครับ โอเคครับพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ไอ้ ไข่ เป็นไดครับเบิ่งดีบ่ครับเวลาไข่ออกจากคอกเนาะ ไหลลืดๆๆๆๆมานำสายพานเนาะครับพี่น้องเบิ่งดีดีครับ บ่ได้เจ็บมือเนาะ แล้วก็จะไหลเข้าโรงแพ็คเนาะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเอ่อก็จะประมาณนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ทุกชั้นเนาะ มีอยู่ประมาณมีอยู่สิบแถวครับสิบแถว สิบแถวชั้นแถวละหกชั้นเนาะ แถวละหกชั้นก็ แถวละหกชั้นก็สิบแถวก็หกสิบชั้นนะครับพี่น้อง ก็ได้ไข่ค่อนข้างหลายนี่เป็นคอกใหม่เนาะเพิ่งลงไก่ได้ประมาณสามเดือนครับพี่น้อง เพิ่งลงไก่ได้ประมาณสามเดือนเนาะ เราไก่ไข่ไก่ก็เริ่มไข่นะครับแต่ว่าช่วงตอนนี้เป็นไก่น้อยอยู่ไข่ก็สีน้อยๆจักหน่อยเนาะเป็นฟองสีน้อยจักหน่อย ครับ บ่ทันได้บ่ใหญ่ปานใด ก็อีกประมาณจักเดือนหนึ่งเนาะจักเดือนหนึ่งไข่ก็จะพอดีเนาะครับก็จะได้ใส่มาตรฐานแล้วเนาะ เต็มแผงพอดีเนาะครับเวลาเขาลงไปอยู่ในแผงก็จะจะทับแผงพอดีครับจะเป็นไส้มาตรฐานเนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเชฟต้นก็จะขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะเพราะว่าจะขึ้นไปแพ็คไข่ซอยเขาเนาะไปเซ็ตไข่ซอยเขาครับ เพราะว่าเขาอยู่กันสองคนไอ้คนแพ็คไข่ คนไทยคนหนึ่งแล้วก็ คนบ้านเขาอยู่ผู้หนึ่งครับพี่น้อง ก็เขาอยู่กันสองคนเดี๋ยวจะขึ้นไปซอยเขาเนาะให้มันได้แล้วไวๆเนาะครับเพราะว่าไข่มันไปหลายซะเหลือเกินเนาะเพราะว่าเปิดทุกแถวเนาะครับ โอเคครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย